สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เราอยู่กับทีมงานโทนหนึ่งเอ้า อันนี้เอ้าดันกันไว้ เฮ้ยมึงสู้เหรอ ไม่มีอะไรทำนะ เอาลองดูสิ เอ้ามึงเออเอา <laughs> ว่างๆครับ ประลองความแรงกันครับ ไอ้หม้อก๋วยเตี๋ยวครับสู้ไหวไหม ไม่ไหวครับ ไม่ไหวเพราะอะไรฝั่งนี้ลงเนินครับ <laughs> มาแล้ว ว้าใส่จุใจมาก ใกล้ประสบความสำเร็จแล้วครับโอ้จานชู แต่งสโลป คันเดียวครับ วันนี้เท่าแก่เขาเอารถ มาวิ่งเองเลยครับขับเองครับ ไม่มีการเอาเปรียบซึ่งกันและกันครับรถเท่าแก่ก็ใส่เยอะเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่ารถเท่าแก่เอ้ยใส่น้อยๆหน่อยไม่มีครับ ดูดูดู จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันครับ เหลือแต่ประตูแหละ ยังไม่เปิดใส่ <laughs> ใกล้ความจริงนะครับฝนตกมาก็ไม่มีอุปสรรคอะไรแน่นอน โอ้ ไม่ไหวครับโอ้ไหวเว้ย มาแบบอัดหนักจัดหนักจัดเต็มครับ แกขับเองนี่ ไร้ปัญหาอยู่แล้ว อื้อ ใส่สุดยอดอ่ะ <laughs> ไล่กันเลยครับ ไปไป สู้จริงๆ ถอยยาวครับถอยยาว โอ้โห ไล่กันไปเลยครับ อ่ะตรงนี้เอาลูกรังมาใส่แล้วครับ ลูกรังหรือแม่รังวะเนี่ย แบบนี้อยู่แน่นอน โอ้จับมือหน่อย โอ้ครับ <laughs> ยอด เราคอยจับมือเลยฮะ คนขับ ระดับฝีมือครับเราต้อง ต้องเอ่อทำผูกมิตรไว้ <laughs> เฮ้เขาเอาดินมาจากตรงไหนวะเนี่ย เป็นดินลูกรังครับสวยมาก แดงแดง โอ้จานชูด้วยนี่ ชู ชูใครขับเนี่ย โอ้นึกว่าแต่ใครเว้ย ที่ไหนได้จันชูซะแล้ว มาเล่นของใหญ่เลยครับ ลงจากร้อยสี่มาขึ้นสองร้อยห้า แหมฝีมือนะไม่ธรรมดาครับ จานชูจัดไป ยอด <laughs> ของใหญ่เล่นของใหญ่ เฮ้ยไปไหน แจกตั๋วบ่นู่นบ่ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ไม่สนครับไม่สน เฮ้ย เฮ้ยรถวันนี้ค่อนข้างจะเยอะด้วยนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบคันเลย นี่มาอีกคันหนึ่งมาจากไหนวะเนี่ย เริ่มวุ่นวายแล้วครับ รถเยอะจัด มา ทางใหม่ๆครับเสร็จใหม่ๆฉลองเลย โอ้แน่นเปรี้ย